ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามเลขเด่นเลขเด่นนะครับชุดนี้บวกอย่างไรนะครับนะครับก็มาดูนะครับตำแหน่งนี้คือเลขหกกับเลขเจ็ดนะอันนี้คือสถิติในการเรียงรางวัลที่หนึ่งเลขท้าย สองตัวแล้วก็สามตัวหน้าสามตัวท้ายเอาหกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสาม สาม แปดเป็นยี่สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกอีกห้าก็เป็นหก ก็รวมแต้มได้หก หกตัวท้ายนะครับสิบหกหรือยี่สิบหกก็เอาหกตัวท้ายนะครับเพิ่มอีกสามก็เป็นเก้า หกบวกสามเป็นเก้าอย่างงวดนี้หกบวกสามเป็นเก้าออกเก้าเจ็ดแปด ก็มาเลขเก้านะครับงวดนี้หกบวกสามเป็นเก้าออกมาเลขวันนี้หวยออกนะครับสิบหกตุลาออกหกเก้าหกก็มาหกกับเก้านะครับนะก็สถิตินะครับเราย้อนให้ดูนะครับ นะย้อนให้ดูนะครับแรกๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือให้บวกนะครับหนึ่ง ห้าเป็นหกเป็นสิบเอ็ดอีกห้าเป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกอีกสามเป็นหกอย่าลืมนะครับเด่นตัวเดียวบวกอีกสามนะครับออกมาแปด หก ห้าก็มาเลขหกนะครับ หก สี่ หกเป็นสิบ สิบหก ยี่สิบห้า นะครับห้าบวกสามเป็นแปดออกมาสาม ห้า หกมาเลขห้า นะครับมาเลขห้า ลองไปย้อนดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีสถิติก็ลองบวกดูหก ห้า หนึ่งก็ได้สิบสองได้ยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกสามเป็นสี่ผลที่ออกก็คือหก สี่ หกมาเลขสี่นะครับ สองตัวมาตัวนะครับสี่ สี่เป็นแปดเป็นสิบห้า อีกสามก็เป็นสิบ นะครับ นะ รวมแต้มสิบห้าอีกสามก็เป็น สิบแปด นะครับ นะถ้าบวกกันสาม เจ็ดได้สิบแปดนะตัวที่แปด นะตัวนี้ก็ต้องเป็นเลขแปดนะครับก็อาจจะพิมพ์ผิดนะครับ แปดนะครับเป็นเลขแปด แปดบวกสามก็สิบเอ็ดก็คือหนึ่งผลที่ออกก็คือแปดนะครับนะแปด นะครับแปดเลขแปดมาเลขแปดนะครับนะให้บวกตามที่ ที่กำหนดไว้นะครับนะแค่อาจจะพิมพ์ผิดพลาดครับเพื่อนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอย่างงวดนี้หก เจ็ด สิบสาม สาม แปดเป็น ยี่สิบเอ็ด อีกห้าก็เป็นยี่สิบหก หกบวกสามเป็นเก้าออกอันนี้ออกมาครบนะครับ นะครับก็คลาดเคลื่อนประการใดก็อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งนะครับที่เราทำให้ดูอันนี้ที่ลงให้ดูในงวดที่ผ่านมานะครับ ศูนย์ สี่ได้สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปดออกเก้า เจ็ด แปดงวดนี้มาตรงๆนะครับเจ็ด แปดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับที่เราลงให้ดูแต่แรกๆสามกับสองก็เป็นห้า ตัวนี้ได้สิบสี่เป็นเก้า สิบเก้า เก้า เก้ากับศูนย์งวดที่แล้วก็มาเก้าตัวเดียวนะครับมาเลขเก้าตัวเดียว นะครับอันนี้สูตรเก่าที่เคยลงให้ดูไปแล้วนะครับในชุดนี้นะครับห้า หก แปด หก ห้า นะครับนะอันนี้เคยลงให้ดูไปแล้วนะครับ นะลงไปดูไปแล้วนะครับเจ็ดแปดออกเก้าเจ็ดแปดนะครับ มาสองตัวนะครับ นะก็งวดที่ผ่านมาเก้ากับศูนย์ก็มาเลขเก้านะครับ ลองดูไปแล้ว มาดูชุดที่มาสามตัวนะครับ หลักร้อยนะครับอันนี้หลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยหกบวกสามเป็นเก้าออกมาหกเก้า นะครับ นะมาหกมาเก้ามาหก นะครับเก้าหกเก้าสามเก้าหกเก้าสามเก้าหกมาเก้าหก นะฮะแล้วก็หกเก้าหกและเก้าเก้าหกหลักร้อยหลักร้อยมาเลขหกนะครับนะอันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูหลักร้อย นะสูตรนี้สเต็ปนี้ให้เพิ่มทีละสาม ห้าบวกสามเป็นแปด หกบวกสามเป็นเก้าอันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วย นะครับเก้า สี่ สิบสามอีกเจ็ดได้สิบ ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามมาสามหลักร้อย มาสามหลักร้อยนะครับออกสาม ห้า หก งวดนี้เลข ห้ากับเลขหกบวกกันได้สิบเอ็ด อีกสองก็เป็นสิบสามบวกสามได้หก นะครับสี่บวกสามได้เจ็ด สามบวกสามได้หกออกมาหก สี่ หกอันนี้ก็เลขเบิ้ลเบิ้ลเลขหามนะครับหามสี่ หกหามสี่นะครับ มาเลขหกหลักร้อยนะครับ นะก็มาดูตัวนี้นะครับ ศูนย์ สี่ได้สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า นะครับอันนี้บวกสามได้สิบ ห้าบวกสามได้แปดออกเก้า เจ็ด แปด นะครับสามตัวตรงมาเลขเก้าหลักร้อยแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา เลขแปด หก แปดเลขหกได้สิบสี่ได้สิบหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามสิบสอง สามบวกสามได้หกออกหก เก้า หกอันนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับลูกค้า ในกลุ่ม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสมาชิกทุกท่านที่ยังไม่ได้ข้อมูลชุดนี้ก็ขอให้ทักมาโทรมานะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับนะหลักร้อยสองตัวมาตัวหลักสิบสองตัวมาตัวหลักหน่วยสองตัวมาตัวถ้าเป็นคู่สองตัวก็จะเป็นเก้า สาม เก้า หก สอง สาม สอง หก นะครับสี่คู่ถ้าใส่หลักร้อยหกก็จะเป็นหก เก้า สาม หก เก้า หก หก สอง สาม หก สอง หกถ้าใส่หลักร้อยเก้าก็จะเก้า เก้า สาม เก้า เก้า หก เก้า สอง สาม เก้า สอง หกผลที่ออกหก เก้า หกนะครับตามหลักสถิติทดสอบความน่าจะเป็นนะครับ นะฮะสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะครับนะในชุดนี้ก็อย่าลืมสอบถามเพิ่มเติมทักมาโทรมานะครับสูตรเด่นสูตรตัดนะครับส่วนเลขเด่นนะครับชุดที่เคยให้ไป นะครับชุดก่อนก็มาสองตัวงวดแล้วมาตัวเดียวชุดนี้อันนี้เลขเด่น นะครับนะแล้วก็อีกชุดนี้ถ้าใคร ยังไม่ได้ติดตามก็อีกสูตรหนึ่งนะครับมีหลากหลายสูตรนะครับที่ยังไม่ลองให้ดู นะครับ นะอันนี้ก็แปดกับหนึ่งออกมาแปดงวดนี้หกกับเก้า หกกับเก้าออกมาหก เก้า หกนะครับนะ ก็ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอมีความโชคดี นะครับในกลุ่มเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบหลักการคำนวณ นะครับอันนี้ก็คือชุดหลักร้อยเฉลยให้แล้วเหลือหลักสิบกับหลักหน่วย นะครับสองตัวไม่เกินสี่คู่สามตัวก็ไม่เกินแปดคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าใส่หลักร้อยเก้าก็หนึ่ง สอง สาม สี่รวมแล้วก็แปดคู่ นะครับนะชุดเด่นชุดตัดมาก็อาจจะเหลือคู่เดียวหรือสองคู่ นะครับนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะสำหรับท่านที่ชื่นชอบสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ